One, two, three, come on!
Come on, come on.
ค่ะพบกับติ๋มขายที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะติ๋มมารีวิวที่ดินสวยๆที่บ้านสวนดงละครค่ะ นี่คือที่ดินจัดสรรของเรานะ มีทั้งหมด 8 แปลงค่ะ แปลงที่ 9 จะเป็นถนนนะคะ ซึ่งเราจะเป็นพื้นที่โครงไว้ค่ะ ถนนของเราจะกว้างถึง 8 เมตรนะคะ ตรงที่ติ๋มยืนนี้นะคะ จะเป็นแปลงเบอร์ 2 กับแปลงเบอร์ 1นี่ฝั่งนี้คือแปลงเบอร์ 1 ค่ะ แปลงเบอร์ 1 ซึ่งแปลงเบอร์ 1 นี้เราได้ขายไปแล้วนะคะ ซึ่งมีเนื้อที่ 4 ไร่กับ 1 งานกับ 35 ตารางวา เราได้มีการสูบน้ำออกนะคะ เพื่อที่จะทำการขุดบ่อทำให้ลูกค้านะคะ ที่นี่นะคะขายสดโฉนดพร้อมโอน แล้วก็ขุดบ่อปรับสภาพพื้นแปลงที่ดินให้ฟรีค่ะ บอกว่าฟรีนะคะ ฟรีขุดบ่อปรับพื้นดินให้ฟรีค่ะ ขอย้ำนะคะ ที่นี่บ้านสวนดงละครนะคะ แล้วก็นี่คือแปลง2นะคะ แปลง2นี้ก็ยังว่าง แปลง2นี้ก็มีเนื้อที่1ไร่เป็นแปลงตัวอย่างนะคะ เราจะขุดบ่อนะคะ นี่ค่ะ ขุดบ่อเป็นรูปตัว L นะคะ ขุดบ่อนะคะ เป็นรูปตัว L พื้นที่2ไร่นะคะ นี่ค่ะ เราขุดบ่อเป็นแปลงตัวอย่างนะคะ ตรงนี้ราคาของเรานะคะ ราคาเราเริ่มต้นที่ตารางวาละ 1,600 บาทนะคะ หรือว่าไร่ละ 640,000 บาทนะคะ เราสามารถแบ่งแปลง1ไร่ได้นะคะ หรือว่าขายยกแปลงคือ2ไร่ได้นะคะ เงื่อนไขพิเศษของเราตอนนี้มีพิเศษออกมาคือสดได้ผ่อนได้ค่ะ แต่ติ๋มเสนออยู่ที่เงินสดจะดีกว่านะคะ เพราะว่าจะได้ในเรื่องของโปรโมชั่นที่เรามีให้นะคะ ขุดบ่อให้ปรับสภาพพื้นดินให้ สนใจทักติ๋มมานะคะ 0841320179 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ